สไตล์อ้ายจุกสวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะ วันนี้ไปดูกันนะครับว่า ที่ข้างหลังบ้านนะครับ เขาแจ้งมาหรือยังนะครับว่าให้ดำเนินการยอมรับ <coughs> กำหนดใหม่นะครับ อ้าว ไม่มีการเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้อย่างไร อ้าวงงกับมันไหมล่ะ ขึ้นมาได้ เออ อ่า นี่นะครับ ด้านบนนี้นะครับ ด้านบนหน้าแดชบอร์ดตรงนี้นะครับ เขาก็จะแจ้งเตือนเรามาเนาะนะครับ ขอให้ดำเนินการยอมรับข้อกำหนดใหม่ เพื่ออยู่ในโปรแกรม partner ต่อไป และเริ่มรับรายได้จากโฆษณา Shorts นะครับ ดังนั้นเราก็คลิกเข้าไปตรงคำว่าคำว่าอ่านและยอมรับ มันก็จะเปิดหน้าต่าง อ่า อ่านข้อกำหนดฉบับปรับปรุงใหม่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งข้อมูลข้อกำหนดพื้นฐานกดเข้าไปอ่าน อ่าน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 แล้วก็อ่าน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 จนไปถึงด้านล่าง <coughs> แล้วเราก็ติ๊ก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 ไม่ใช่ติ๊กติ๊กตรงนี้ครับฉันยอมรับข้อกำหนดพื้นฐานกดยอมรับอ่าข้อแรกก็ผ่านไปนะครับข้อที่สองก็มากันต่อนะครับกดคำว่าอ่านเลื่อนอ่านให้จนถึงด้านล่างเลยนะครับฉันยอมรับข้อกำหนดของหน้าสำหรับดูกดยอมรับอ่าเลื่อนขึ้นไปนะครับข้อกำหนดเหล่านี้นะครับมาแล้วนะครับตรงนี้นะครับเขาก็คลิกให้เราคลิกคำว่าส่งอ่ามันก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมาเริ่มสร้างรายได้จากโฆษณา Feed Short เปิดใช้เลยกดเข้าไปมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาโฆษณา Feed Short นะครับฟีเจอร์นี้นะครับเราก็เปิดใช้ฟีเจอร์นี้เลยนะครับเปิดนะครับอ่านข้อกำหนดของโฆษณา Feed Short อ่านให้จนถึงด้านล่างนี้เลยนะครับฉันยอมรับข้อกำหนดของ Feed Short กดยอมรับนะครับอ่าก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีนะครับเรียบร้อยนะครับเอาอ๋อใช้งานอยู่นะครับตรงนี้มันจะขึ้นมานะครับ ใช้งานอยู่ ซุปเปอร์ อ่า ช้อปปิ้งยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ถึง สองหมื่น sub Super Sticker Super Thanks Super อะไรต่างๆได้แล้วนะครับ การเป็นสมาชิกก็เปิดใช้งานอยู่ โฆษณาใน feed Shorts ใช้งาน เปิดใช้งานแล้วนะ โฆษณาโฆษณาในหน้าดูสำหรับดูเปิดใช้งานแล้วนะครับ อ่ะก็เป็นอันว่า จบนะครับ จบวิธีการ การยอมรับข้อกำหนดใหม่ของ YouTube สร้างรายได้กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ